สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้เกดกับก้องมีเรื่องราววิทยาศาสตร์ใกล้ตัวที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป แต่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทุกวันรอบตัวเราเลยค่ะ
ใช่แล้วครับเกต เคยสังเกตกันไหมครับว่าทำไมระดับน้ำทะเลถึงมีขึ้นมีลงตลอดเวลา บางวันน้ำก็ขึ้นสูง บางวันก็น้ำลงจนเห็นหาดกว้างๆ วันนี้เราจะมาไขปริศนาเบื้องหลังของน้ำขึ้นน้ำลงกันครับว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วใครเป็นผู้กำหนดจังหวะการขึ้นลงของน้ำทะเลกันแน่ รับรองว่าฟังแล้วต้องร้องอ๋อแน่นอนครับ
ค่ะ เรื่องน้ำขึ้นน้ำลงนี่เห็นกันประจำแต่อาจจะไม่ค่อยรู้ว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่
ครับ จุดเริ่มต้นจริง ๆ เลยเนี่ย มันคือเรื่องของแรงดึงดูดหรือว่าแรงโน้มถ่วงนะครับ
แรงดึงดูดระหว่างใครกับใครคะ
ระหว่างโลกเรากับดวงจันทร์ แล้วก็ดวงอาทิตย์ครับสามวัตถุนี้แหละ
อ๋อ ทั้งดวงจันทร์ทั้งดวงอาทิตย์เลยเหรอคะ
ใช่ครับ แต่ว่าตัวหลักจริง ๆ เนี่ยคือดวงจันทร์นะครับ
เอ๊ะ ทำไมล่ะคะ ดวงอาทิตย์ใหญ่กว่าต้องเยอะนี่นา
คือแม้ดวงอาทิตย์จะใหญ่กว่ามากจริง ๆ แต่ประเด็นคือระยะห่างครับ ดวงจันทร์อยู่ใกล้โลกเรามากกว่าเยอะเลย
ใกล้กว่ามากแค่ไหนคะ พอจะเทียบให้เห็นภาพได้ไหมคะ
ดวงจันทร์ห่างไปประมาณ 380,000 กิโลเมตร แต่ดวงอาทิตย์นี่ห่างไปถึง 150 ล้านกิโลเมตรนะครับ
โอ้โห ต่างกันเยอะมาก
ใช่ครับ พออยู่ใกล้แรงดึงดูดมันก็มีผลมากกว่า เหมือนเราดึงเชือกเนี่ยครับ ยิ่งใกล้ยิ่งดึงแรง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนดึงเชือกจริง ๆ ด้วย แล้วมันดึงยังไงคะ ถึงทำให้น้ำขึ้นได้
คือแรงดึงดูดของดวงจันทร์เนี่ยจะดึงมวลน้ำบนโลก โดยเฉพาะด้านที่หันหน้าเข้าหาดวงจันทร์
ดึงให้น้ำมันโป่งออกมา
ถูกต้องครับ ดึงให้น้ำตรงนั้นมันนูนขึ้นมา เกิดเป็นน้ำขึ้นครั้งแรก
น่าสนใจค่ะ แล้วเคยได้ยินว่ามันมีน้ำขึ้นอีกฝั่งด้วย ฝั่งตรงข้ามโลกเลย อันนี้ทำไมคะ ดวงจันทร์ไม่ได้อยู่ตรงนั้นสักหน่อย
อ่าใช่ครับ อันนี้น่าทึ่งมาก ฝั่งตรงข้ามก็เกิดน้ำขึ้นเหมือนกัน แต่ไม่ใช่เพราะแรงดึงดูดโดยตรงจากดวงจันทร์นะ
อ้าว แล้วเกิดจากอะไรล่ะคะ
มันเกิดจากสิ่งที่เรียกว่า แรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลางครับ คือโลกกับดวงจันทร์เนี่ยมันโคจรรอบกัน รอบจุดศูนย์กลางมวลร่วม
ค่ะ
การโคจรนี้แหละ มันทำให้เกิดแรงเหวี่ยง ดันมวลน้ำในฝั่งตรงข้ามกับดวงจันทร์ให้โป่งออกไปอีกทางหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าน้ำโป่งออกสองด้าน คล้ายๆ รูปวงรี
ใช่เลยครับ โลกเราก็จะรีรีหน่อย เพราะมวลน้ำที่โป่งออกสองฝั่ง ทีนี้พอโลกหมุนรอบตัวเอง
แต่ละที่ก็จะหมุนไปเจอส่วนที่โป่งพอดีก็เลยเป็นน้ำขึ้น
ถูกต้องครับ แล้วพอหมุนไปเจอส่วนที่ยุบก็เป็นน้ำลง โดยทั่วไปก็เลยเกิดน้ำขึ้น 2 ครั้ง น้ำลง 2 ครั้งใน 1 วัน หรือประมาณ 24 ชั่วโมง 50 นาที
อ๋อ มีเศษด้วย เพราะดวงจันทร์ก็โคจรรอบโลกไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตำแหน่งมันเปลี่ยนไปทุกวัน ทีนี้กลับมาที่ดวงอาทิตย์บ้าง
ค่ะ ดวงอาทิตย์มีผลยังไงคะ ถ้าดวงจันทร์เป็นตัวหลักแล้ว
ถึงผลจะน้อยกว่า เพราะอยู่ไกล แต่ก็มีผลครับ โดยเฉพาะช่วงเวลาพิเศษ
ช่วงเวลาพิเศษ เช่นตอนไหนคะ
เช่นตอนที่ดวงอาทิตย์ โลก แล้วก็ดวงจันทร์ มาเรียงตัวอยู่ในแนวเดียวกันพอดี
อ๋อ วันพระจันทร์เต็มดวงหรือวันเดือนมืดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ วันขึ้น 15 ค่ำหรือแรม 15 ค่ำตอนนั้นแรงดึงดูดจากทั้งดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ มันจะเสริมกัน
เสริมกันก็คือดึงแรงขึ้นไปอีก
แม่นแล้วครับ ผลก็คือน้ำจะขึ้นสูงที่สุด แล้วก็น้ำลงต่ำที่สุดด้วย ความแตกต่างของระดับน้ำจะเยอะมาก ช่วงนี้เราเรียกว่าน้ำเกิด หรือ Spring Tides
น้ำเกิด กระแสน้ำก็จะแรงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กระแสน้ำจะไหลแรงเลย แต่ก็มีอีกช่วงหนึ่งที่ตรงกันข้าม
ยังไงคะ
คือช่วงที่ดวงอาทิตย์ โลก และก็ดวงจันทร์ทำมุมตั้งฉากกันเป็นรูปตัว L นะครับ
อ๋อ ตอนช่วงขึ้น8ค่ำแรม8ค่ำ
ถูกต้องครับ ตอนนั้นแรงดึงดูดจากดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ มันจะหักล้างกันบางส่วน
หักล้างกัน ผลก็คือน้ำขึ้นลงไม่เยอะ
ใช่ครับ น้ำขึ้นก็ไม่สูงมาก น้ำลงก็ไม่ต่ำมาก ความแตกต่างระดับน้ำน้อยๆ เราเรียกว่าน้ำตาย หรือ Neap Tides
น้ำเกิดกับน้ำตาย น่าสนใจจังค่ะ แสดงว่าปัจจัยหลักๆ ก็คือตำแหน่งของโลก ดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์
ครับผม แต่ก็ยังมีปัจจัยอื่นอีกนะครับ ที่ทำให้แต่ละพื้นที่น้ำขึ้นลงไม่เหมือนกัน
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยคือลักษณะภูมิประเทศชายฝั่ง อย่างรูปร่างของอ่าว ความลึกของทะเลแถวนั้น
มีผลยังไงคะ
บางทีรูปทรงของอ่าวหรือช่องแคบ มันอาจจะไปขยายผลทำให้น้ำขึ้นลงต่างกันมากๆได้ อย่างที่อ่าวฟันดี้ในแคนาดา น้ำขึ้นลงต่างกันเป็น 10 เมตรเลยครับ
โอ้โห 10 เมตร เยอะมาก
ครับ แล้วก็มีเรื่องสภาพอากาศด้วย ลมแรงๆ พายุเข้าอะไรแบบนี้
ลมพัดเข้าฝั่งก็ดันน้ำให้สูงขึ้น
ใช่ครับ หรือถ้าลมพัดออกจากฝั่ง ก็อาจจะทำให้น้ำลงต่ำกว่าปกติได้เหมือนกัน แล้วก็ยังมีประเภทของน้ำขึ้นลงอีกนะครับ ไม่ได้มีแค่แบบวันละสองครั้งเสมอไป
อ้าว มีแบบอื่นด้วยเหรอคะ
มีครับ อย่างในอ่าวไทยบ้านเรา ส่วนใหญ่จะเป็นแบบน้ำเดียว คือขึ้นลงวันละครั้งเดียว
จริงเหรอคะ เพิ่งรู้เลยค่ะ
ครับ แต่ถ้าเป็นฝั่งอันดามัน ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำคู่ คือขึ้นลงวันละสองครั้งตามปกติ แล้วก็มีแบบน้ำผสมที่มันปนๆกันด้วยครับ ซับซ้อนเหมือนกัน
ค่ะ ฟังดูซับซ้อนแต่ก็น่าทึ่งนะคะ และปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้มันมีผลกระทบหรือประโยชน์กับเรายังไงบ้างคะ
ประโยชน์ก็มีเยอะนะครับ อย่างการเดินเรือ ชาวประมงเขาก็จะรู้ช่วงเวลาหาปลาได้ดีขึ้น
ค่ะ
บางประเทศก็ใช้พลังงานน้ำขึ้นลงมาผลิตไฟฟ้าได้ด้วย แล้วก็สำคัญต่อระบบนิเวศชายฝั่ง ช่วยพัดพาสารอาหารตะกอนต่าง
แต่ก็คงมีผลกระทบด้านลบด้วยใช่ไหมคะ
ๆ แน่นอนครับ ที่ชัดเจนเลยคือเรื่องการกัดเซาะชายฝั่ง น้ำที่ขึ้นลงทุกวันมันก็ค่อยๆเซาะไปเรื่อย
อันนี้เห็นข่าวบ่อยๆเลยค่ะ เรื่องชายฝั่งโดนกัดเซาะ
ๆ ครับ แล้วก็มีผลต่อสิ่งก่อสร้างริมทะเล การเปลี่ยนแปลงความเค็มตรงปากแม่น้ำซึ่งอาจจะกระทบกับการเกษตร หรือทำให้ร่องน้ำเดินเรือตื้นเขินได้
ค่ะ สรุปแล้วน้ำขึ้นน้ำลงนี่เป็นพลังธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ เปลี่ยนแปลงชายฝั่งเราอยู่ตลอดเวลาเลย
ใช่ครับ การเข้าใจกลไกพวกนี้เลยสำคัญมากสำหรับการใช้ชีวิต หรือการวางแผนพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งอย่างยั่งยืนนะครับ
ค่ะ เป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญจริง ๆ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของน้ำขึ้นน้ำลงในวันนี้ หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และความเข้าใจมากขึ้นนะครับ
สำหรับใครที่มีความคิดเห็น หรือเคยเจอประสบการณ์เกี่ยวกับน้ำขึ้นน้ำลงแปลก ๆ ที่ไหน ลองมาเล่าสู่กันฟังในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรืออยากให้เราเล่าสู่กันฟังเรื่องอะไรเป็นพิเศษ ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยค่ะ
และถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดคือ กดติดตามช่องเล่าสู่กันฟัง และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆ ที่เราจะนำมาฝากกันในทุกสัปดาห์นะครับ
วันนี้เกดกับก้องต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดี